สวัสดีครับท่านผู้ชมโอ้โห เดินมาจะแย่เลย รก เสียวด้วยนะครับ เป็นป่ารกร้างนะครับผมเป็นเนิน ตัวบินตัดหน้านะครับผมเลียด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 มาเลย แต่ผมมาสลักข้างบนนี่นะเพราะข้างมาบที่บินขึ้นมาเนี่ยมันไม่มีพุ่มนะครับ ก็เอากล้องเนี่ยตัวเนี้ยส่องดูมั่งนะครับตัวบินขึ้นมาบนนี้ก็เลย ขี่รถไปอ้อมแล้วก็ลุยมาครับ เจอแล้วครับผม รู้สึกว่า รังกำลังกินเนาะถ้าเกิดรังกำลังกินผมขอเด้อรังนี้ ขอ นะครับวันนี้มากับเจ้ามิวเจ้ามิวบอกพ่ออยากกิน โอเค ตามตัวมานะครับบินตัดหน้านะครับท่านผู้ชม ก็หน้านี้เพิ่งจะบินต่ำนะครับตามตัวเนี่ยอยู่ประมาณสักสามร้อยเมตรนึงโอ้เลียดมาไกลมากเลย เห็นเชิงอ่อนไหมครับแล้วก็ข้างในนะเต็มเลยตรงเนี้ยกำลังกินนะครับ แต่น้ำเนี่ยเราไปลุ้นกันอีกทีนึงนะครับผม ลุย โอเค ขอตัวอ่อนไปกินแล้วกัน หลังเล็กนะครับ ขอสักลังหนึ่งนะครับตัวมันขาวกำลังกิน เนี่ยครบผมใช้ใบพงแห้งนะครับเพื่อนๆน้องๆเนี่ย คือมันมันใช้ได้นะครับ ให้มันควันนะครับผมเป็นผึ้งต่ำอะคือตีง่ายแต่น้องๆมือใหม่ๆก็ทำใหญ่ๆควันเยอะๆอย่าขาดควันนะครับเพราะมันอันตราย นะครับนี่นิดหน่อยไหมมีควันนะครับเต็มเลยนะครับผม หลังไม่โตนะครับ ขอครับผม ก็พอได้กินอยู่ เดี๋ยวผมจะให้ดูน้ำดอก กะเพราช้างนะครับผม คือมันจะใสหอมนะครับผมถึงจะไม่เหนียวจัด แต่มีประโยชน์นะครับ นี่ครับน้ำอยู่ในนี้เกสรอยู่ในนี้นะครับ ช่วงนี้ก็แถบเขตนี้ไม่มี วัชพืชที่ให้น้ำหวานเยอะนะครับ คือเขาดันหมดเลย เนี่ยน้ำหวาน อือหือ หอม คนละอย่างกับที่ผมตี ดอกวัชพืชที่ทุ่งนาเมื่อวานทุ่งนาล้างนะครับ คนละอย่างเลย อันนี้หวานอมเปรี้ยวนิดๆแต่อร่อยนะครับ ล้างขอครับผมเดี๋ยวจะไปย่างนะครับ นานๆกินสักทีนึงขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับ อันนี้เพิ่งบินตัดหน้ามอเตอร์ไซค์นะคือค่อยๆขี่มากับลูกเนาะ มันบินขึ้นมาเนี่ย เราก็ดูได้พูดถึงบินบินตัดนะครับเราก็จอดดูว่าเฮ้ยมันบิน ออกมาจากรังหรือว่าบินมากิน ทีเนี้ยพอมันกินอยู่ฝั่งเนี้ยเราก็ดูทางเนี้ยว่าเลียดมาทางไหนให้สุดสายตาเจอครับผมเนี่ย แต่ทุกทีมาตีกับพี่มิวลังเบลเลอร์เลยนะปีนี้เพิ่งมาล่าครับขอบคุณอีกครั้งนะครับผม สวัสดีครับ